นิทานเรื่อง สะใภ้โลภมาก ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่แสนจะสงบสุขห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ มีบ้านสวนหลังเก่าของคู่สามีภรรยา ชื่อว่าป้าชื่นกับลุงพร ทั้งสองใช้ชีวิตเรียบง่าย ช่วยกันทำสวนทำนา และเลี้ยงดูลูกๆจนเติบโตไปมีครอบครัวเป็นของตัวเอง ลูกๆของป้าชื่นกับลุงพร ต่างก็แต่งงานแยกย้ายไปสร้างชีวิตใหม่ เหลือเพียงป้าชื่นกับลุงพรที่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านสวนหลังนี้ บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่งดงามและอบอุ่น วันหนึ่ง ในช่วงบ่ายที่อากาศร้อนระอุ ป้าชื่นกับลุงพรก็ได้นั่งพูดคุยกันอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้าน ชื่นเอ้ย ฉันว่าเราสองคนก็แก่มากแล้วนะ ที่ดินผืนนี้ก็ไม่มีแรงจะดูแลเหมือนเดิมแล้ว ฉันว่าเรายกให้ลูกๆแบ่งกันไปดูแล เพื่อพวกมันจะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ดีไหม ก็จริงนะพี่พร เราก็ไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้ๆ พอจะช่วยดูแล ยกให้ลูกๆไปก็คงจะดีเหมือนกัน เสียงพูดคุยของทั้งสองดังเข้าหูชายคนหนึ่งที่แอบฟังอยู่ใกล้ๆ เขาก็คือ ลุงทอง เพื่อนบ้านที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นอยู่เสมอ ลุงทองเป็นคนชอบนินทาและยุยงให้คนในหมู่บ้านเกิดผิดใจกัน เมื่อได้ยินสิ่งที่ป้าชื่นกับลุงพรพูด ลุงทองก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ คิดในใจว่า ข่าวนี้ต้องสนุกแน่ๆ ถ้าเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง ในคืนนั้น ลุงทองก็เริ่มปล่อยข่าวลือในวงสนทนาเล็กๆ ของคนในหมู่บ้าน และในไม่ช้า ข่าวลือนี้ก็ไปถึงหูของลูกสะใภ้ทั้งสามของป้าชื่นอย่างรวดเร็ว เช้าวันถัดมา ลูกสะใภ้ทั้งสามก็พากันมาหาที่บ้านสวน ทำทีเป็นมาทักทายผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งในความจริงแล้วพวกเธอ ก็หวังเรื่องมรดกที่ดินที่พวกเธอได้ยินจากลุงทองนั่นเอง ลูกสะใภ้คนโตเดินเข้ามาก่อน พลางพูดด้วยท่าทางที่เป็นกันเอง สวัสดีจ้ะพ่อ แม่ ช่วงนี้พวกท่านเป็นยังไงบ้างจ๊ะ หนูไม่ได้มาหานานเลย ไม่เป็นไรหรอกลูก เราอยู่กันสบายๆ ไม่ต้องห่วงเราหรอก ลูกสะใภ้คนรองที่ยืนอยู่ข้างๆ แทรกขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แม่จ๊ะ ถ้ามีอะไรให้หนูกับพี่ๆช่วยก็บอกได้นะจ๊ะ หนูอยากจะช่วยดูแลพ่อกับแม่บ้าง ไม่อยากให้พ่อกับแม่ต้องลำบาก ขอบใจมากนะลูก ถ้ามีอะไรให้ช่วย พ่อกับแม่ก็บอกอย่างแน่นอน ส่วนลูกสะใภ้คนเล็กก็ยิ้มละไมพร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แสดงความห่วงใย แม่จ๊ะ ช่วงนี้หนูก็ว่างเหมือนกันจ้ะ ถ้ามีอะไรให้ช่วย หนูจะมาช่วยทันทีเลยนะจ๊ะ อยากดูแลพ่อกับแม่ เหมือนที่ท่านเคยดูแลพวกเราจ้ะ เฮ้อ โอ้ย พวกเจ้าช่างพูดกันดีจริงๆ ป้าชื่นหัวเราะเบาๆ พลางพูดกับลูกสะใภ้ทั้งสาม หลังจากนั้นลูกสะใภ้ทั้งสามก็แอบมองกันอย่างไม่พอใจ พวกเธอรู้ดีว่าแต่ละคนมาหาเพราะต้องการใกล้ชิดป้าชื่นและลุงพร เพื่อหวังผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ภายนอกก็ยังทำตัวเป็นคนดีต่อกัน เมื่อพวกเธอกลับถึงบ้าน ต่างก็เริ่มคิดแผนในใจ เพื่อจะได้ครอบครองที่ดินผืนนั้น ลูกสะใภ้คนโตคิดกับตัวเองว่า ต้องทำยังไงให้พ่อแม่ยกที่ดินให้เรา ก่อนพี่น้องสองคน ส่วนลูกสะใภ้คนรองก็เริ่มวางแผนยุยงให้ป้าชื่นทะเลาะกับลูกสาวคนเล็ก เพื่อกำจัดคู่แข่งไปจากการเป็นทายาทที่ดินนั้น ขณะที่ลูกสะใภ้คนเล็กกลับวางแผนทำตัวให้ดีเป็นพิเศษ ให้ป้าชื่นกับลุงพรเห็นว่าเธอนั้นเป็นคนคอยดูแลเอาใจใส่ผู้เฒ่าทั้งสอง ทั้งสามต่างก็มีแผนในใจ และในไม่ช้าความสงบสุขในบ้านสวนของป้าชื่นกับลุงพรก็เริ่มถูกคุกคามด้วยความโลภของลูกสะใภ้ทั้งสาม หลังจากที่ข่าวลือเกี่ยวกับมรดกที่ดินได้แพร่สะพัดออกไป ความสงบในครอบครัวของป้าชื่นและลุงพรก็เริ่มสั่นคลอน ลูกสะใภ้ทั้งสามต่างเริ่มหันเข้าหาผู้เฒ่าผู้แก่บ่อยขึ้นกว่าปกติ พวกเธอแสดงออกด้วยความใส่ใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทั้งการทำอาหาร การพูดคุยถามไถ่ และแม้กระทั่งการพาป้าชื่นกับลุงพรไปเที่ยว ซึ่งนับเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับพฤติกรรมที่พวกเธอไม่เคยมีมาก่อน ลูกสะใภ้คนโตมีชื่อว่าอารี เธอเป็นคนที่ทะเยอทะยาน และชอบเป็นจุดเด่นอยู่เสมอ อารีเริ่มคิดหาวิธีเอาใจลุงพร เพื่อหวังจะเป็นคนแรกที่ได้รับที่ดินผืนนั้น เธอมักชวนลุงพรไปเที่ยวตามวัดต่างๆ โดยพูดออดอ้อนให้เขารู้สึกสบายใจไปด้วย วันหนึ่ง อารีก็พูดกับลุงพรขณะที่พาเขานั่งรถไปเที่ยววัดใกล้บ้าน พ่อจ๊ะ พ่อยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ อย่างนี้น่าจะไปเที่ยวไกลๆกันบ้าง นานๆพ่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศสักที เฮ้อ พ่อแก่แล้วลูก เดินทางไกลไม่ค่อยไหวหรอก ขอบใจนะ ที่พ่อได้รับความห่วงใยจากหนู อารียิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ หนูอยากดูแลพ่อกับแม่อยู่แล้ว เพราะหนูรู้สึกว่าไม่ได้ทำหน้าที่ลูกสะใภ้ให้ดีพอเลย ลุงพรยิ้มอย่างมีความสุข แต่ก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าเหตุใดลูกสะใภ้คนโตที่ปกติไม่ค่อยใส่ใจเขานัก กลับทำดีกับเขาขนาดนี้ ในขณะเดียวกันลูกสะใภ้คนรอง ก็เริ่มคิดแผนของตัวเอง เธอรู้สึกว่าตัวเองควรจะเป็นผู้ได้รับที่ดินนี้ และหากลูกคนเล็กของป้าชื่นเป็นคนที่ป้าชื่นรักมากที่สุด ก็คงจะเป็นอุปสรรคที่ต้องกำจัด แม่จ๊ะ หนูได้ยินบางคนพูดกันว่า ลูกคนเล็กของแม่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจพ่อแม่เท่าไหร่เลยนะจ๊ะ พูดอะไรกัน ลูกคนเล็กของแม่มันก็รักและห่วงใยแม่ เหมือนกับเจ้าทั้งสองคนนั่นแหละ สะใภ้คนรองทำหน้าเศร้าพร้อมกับถอนหายใจก่อนจะพูดขึ้นว่า หนูก็แค่พูดตามที่ได้ยินมานะจ๊ะ ไม่ได้มีเจตนาทำให้แม่รู้สึกแย่เลย แต่บางทีลูกคนเล็กก็อาจจะติดเพื่อน หรือมีเรื่องส่วนตัวมากเกินไปก็ได้ ป้าชื่นรู้สึกกระวนกระวายใจ แต่เธอก็ไม่แสดงออกว่าเชื่อในสิ่งที่นิดพูด ส่วนลูกสะใภ้คนเล็กชื่อว่าดาว แซงทำตัวเป็นคนดีอย่างสุดขั้ว เธอมักจะดูแลป้าชื่นอย่างใกล้ชิด และป้อนคำหวานให้ป้าชื่น เชื่อว่าเธอเป็นลูกสะใภ้ที่รักและเคารพที่สุด แม่จ๊ะ วันนี้หนูทำอาหารของโปรดของแม่เลยนะจ๊ะ ดาวยิ้มพร้อมกับยกถาดอาหารมาให้ป้าชื่น ขอบใจมากนะลูก ลูกเอาใจใส่แม่จริงๆ แม่ดีใจที่มีลูกสะใภ้ที่ห่วงใยแบบนี้ ดาวแอบยิ้มในใจ แต่ในสายตาของเธอกลับแฝงความเจ้าเล่ห์ไว้ หนูก็รักแม่เหมือนแม่แท้ๆจ้ะ หนูจะอยู่ดูแลแม่ไปจนแก่เฒ่าเลย หนูยินดีจ้ะ แต่ละคนต่างก็ใช้วิธีของตัวเอง เพื่อให้ใกล้ชิดและได้รับความไว้วางใจจากป้าชื่นกับลุงพร ความหวังที่จะได้เป็นผู้ครอบครองที่ดินทำให้พวกเธอ ลงแรงและแสดงละครชีวิตเพื่อเอาชนะผู้เฒ่าทั้งสอง ทว่าในความจริงในใจของพวกเธอนั้นเต็มไปด้วยความโลภและความริษยา ป้าชื่นกับลุงพรไม่ทันรู้ ว่าความเปลี่ยนแปลงในลูกสะใภ้แต่ละคนนั้นซ่อนความหมายลึกๆเอาไว้ ความอิจฉาริษยาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของพวกเธอกำลังรอวันเปิดเผย ไม่นานหลังจากที่ลูกสะใภ้ทั้งสามแสดงความสนใจและใกล้ชิดป้าชื่นและลุงพร ความเจ้าเล่ห์และความโลภก็เริ่มเปิดเผยชัดขึ้น พวกเธอต่างแข่งขันกันใช้กลยุทธ์ของตัวเอง เพื่อหวังจะได้ที่ดินนั้นมา แต่ยิ่งพยายาม สถานการณ์ในบ้านก็ยิ่งตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ลุงพรก็ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน ร่างกายอ่อนแรง นอนพักที่บ้าน ข่าวการป่วยของลุงพรทำให้ลูกสะใภ้ทั้งสามรีบพากันมาดูแลโดยไม่รีรอ อารีลูกสะใภ้คนโตรีบเข้ามานั่งเคียงข้างลุงพร ขณะที่ป้าชื่นก็นั่งอยู่ใกล้ๆ เธอทำทีเป็นซับเหงื่อให้ลุงพรอย่างอ่อนโยน พ่อจ๊ะ พ่ออยากได้อะไรบ้าง หนูจะไปหามาให้พ่อเดี๋ยวนี้เลยจ้า ลุงพรยิ้มเล็กน้อย แม้จะรู้สึกขอบคุณ แต่ก็อดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ที่อารีกลายเป็นคนใส่ใจดูแลเขามาก ส่วนนิดลูกสะใภ้คนรองก็แอบมองอยู่ข้างๆ เมื่อเห็นอารีใกล้ชิดลุงพรก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นเพื่อสร้างภาพให้ตัวเองดูดี พ่อจ๊ะ ถ้าอารีไม่สะดวก หนูก็ยินดีจะดูแลพ่อแทนจ้ะ หนูพร้อมเสมอ อารีหันมามองด้วยสายตาที่ไม่พอใจ แต่ยังคงรักษาท่าทีเอาไว้ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะนิด ฉันน่ะดูแลพ่อได้จ้ะ ส่วนดาวลูกสะใภ้คนเล็ก ซึ่งเป็นคนเจ้าเล่ห์ที่สุดในหมู่พวกเธอสามคน เห็นโอกาสเหมาะในการกำจัดลุงพรไปจากที่ดินให้เร็วที่สุด เธอคิดในใจว่าถ้าลุงพรตายไปแล้ว เราก็คงจะได้ที่ดินผืนนั้นเร็วขึ้น ในคืนนั้น ดาวจึงแอบนำยาพิษผสมในยาให้ลุงพรกิน แต่ทว่าโชคดีที่ป้าชื่นสังเกตเห็นว่ารสชาติของยาที่ดาวนำมาให้ลุงพรดื่มนั้นมีรสแปลกๆไป ดาว ยาขวดนี้ไปเอามาจากไหนล่ะจ๊ะ ทำไมรสชาติมันแปลกๆไป ป้าชื่นเอ่ยถามด้วยความสงสัย ดาวทำหน้าตกใจเล็กน้อย แต่ก็พยายามเก็บความกลัวเอาไว้ หนูอาจจะหยิบผิดนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวหนูไปหายามาให้ใหม่นะจ๊ะ ป้าชื่นมองด้วยความไม่สบายใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรมากนัก ในขณะเดียวกัน อารีก็พยายามใส่ร้ายลูกสะใภ้คนอื่นๆต่อหน้าลุงพร เธอทำท่าห่วงใยและกล่าวว่า พ่อจ๊ะ หนูรู้สึกว่าลูกสะใภ้คนอื่นๆ อาจจะไม่ได้จริงใจอย่างที่พ่อคิดนะจ๊ะ หนูแค่ห่วงว่า ถ้าพ่อแม่ไม่ไว้วางใจกับคนที่ไม่หวังดี ก็อาจจะเป็นผลเสียได้นะจ๊ะ ลุงพรนิ่งไป แม้จะไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมา แต่คำพูดของอารีก็เริ่มก่อความไม่สบายใจในใจขึ้น ส่วนทางนิดเองก็ไม่รอช้า เธอแอบวางแผนที่จะขโมยโฉนดที่ดินจากป้าชื่นและลุงพร โดยอาศัยจังหวะที่บ้านเงียบในตอนกลางคืน เธอค้นหาทั่วบ้านหวังว่าจะเจอโฉนดที่ดินที่เธอปรารถนา แต่ก็ไม่พบสิ่งที่เธอต้องการ ลูกสะใภ้ทั้งสามต่างพยายามใช้แผนการของตนเองเพื่อฮุบที่ดินผืนนั้น แต่กลับทำให้บ้านสวนที่เคยสงบสุข เริ่มเต็มไปด้วยความวุ่นวายและอึดอัด ลุงพรกับป้าชื่น เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในครอบครัว ความหวังของพวกเขาที่จะให้ที่ดิน เป็นมรดกให้ลูกๆกลับกลายเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความไม่สบายใจ ไม่นานนักแผนการร้ายของลูกสะใภ้ทั้งสามก็เริ่มถูกเปิดเผยออกมา เมื่อพฤติกรรมการแสดงออกที่ผิดปกติของพวกเธอ เริ่มดึงดูดสายตาของคนในหมู่บ้าน ทุกคนเริ่มสังเกตเห็นว่าลูกสะใภ้ทั้งสามทำดีกับป้าชื่นและลุงพรอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เรื่องราวต่างๆ เริ่มถูกเปิดโปงทีละนิดทำให้ป้าชื่นกับลุงพรเริ่มสงสัย วันหนึ่ง ขณะที่ป้าชื่นกำลังเก็บกวาดบ้าน เธอก็พบขวดน้ำที่มีกลิ่นแปลกๆวางอยู่ในห้องครัว ขวดน้ำนี้ไม่ใช่ขวดน้ำธรรมดา แต่มีกลิ่นและสีที่น่าฉงน ป้าชื่นจำได้ว่า ขวดนี้คือขวดน้ำที่ดาวนำมาให้ลุงพรดื่มเมื่อหลายวันก่อน ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ พี่พร นี่มันอะไรกัน ทำไมขวดน้ำนี้ถึงมีกลิ่นแปลกๆอย่างนี้ล่ะ ป้าชื่นเอ่ยถามสามีด้วยความสงสัย ลุงพรขมวดคิ้ว ก่อนจะตอบว่าเขาก็ไม่แน่ใจ ตั้งแต่วันนั้น เขาก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย ดูเหมือนลูกสะใภ้แต่ละคนจะมีเจตนาแปลกๆ ในวันเดียวกันนั้นเอง อารี นิดก็เริ่มมีปากเสียงกัน อารีโกรธที่นิดพยายามเข้าใกล้ป้าชื่นและลุงพรเกินไป ทั้งสองเริ่มทะเลาะกันเสียงดังจนป้าชื่นทนไม่ไหว เดินเข้าไปห้ามทั้งคู่ พอได้แล้ว พวกเจ้าทะเลาะกันทำไม พวกเจ้าไม่รู้หรือว่า พ่อกับแม่เห็นแล้วเจ็บปวดขนาดไหน ป้าชื่นเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แข็งและแววตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง อารีพยายามแก้ตัว บอกว่าเธอไม่ได้เจตนา เธอแค่ห่วงใยพ่อกับแม่เท่านั้น ส่วนเน็ตก็แทรกขึ้นว่า เธออย่ามาโกหกเลยอารี เธอก็หวังจะเอาที่ดินเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ดาวได้ยินการทะเลาะกันก็เข้ามาร่วมวง เธอพยายามจะปกป้องตัวเองด้วยการกล่าวโทษคนอื่น แม่จ๊ะ หนูว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันน่าจะเป็นเพราะพวกพี่สองคนนี้นะคะ หนูเองก็ไม่ได้มีเจตนา หนูก็แค่อยากดูแลพ่อแม่เฉยๆ ป้าชื่นมองลูกสะใภ้ทั้งสามด้วยความเจ็บปวด พวกเจ้าเห็นพ่อกับแม่เป็นอะไร เป็นเพียงบันไดให้พวกเจ้าหาผลประโยชน์กันหรือไง คำพูดของป้าชื่นทำให้ลูกสะใภ้ทั้งสามนิ่งเงียบไป ความรู้สึกผิดผุดขึ้นมาในหัวของพวกเธอ แต่ถึงกระนั้น แต่ละคนก็ยังคงยอมรับความผิดของตัวเองไม่ได้ และต่างคนก็ยังกล่าวโทษกันไปมา ลุงพรที่ยืนฟังตลอดตัดสินใจที่จะทำให้สถานการณ์นี้จบลง เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ข้าเสียใจมากที่เห็นว่าพวกเจ้า มองเห็นมรดก เป็นเพียงของที่อยากจะได้เท่านั้น อยากจะเอาไปเป็นของตัวเอง ข้าไม่อาจปล่อยให้ความโลภครอบงำพวกเจ้าอีกต่อไปแล้ว ลุงพรตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาประกาศอย่างหนักแน่นว่า ข้าจะขายที่ดินผืนนี้ทั้งหมด แล้วจะนำเงินไปบริจาคให้มูลนิธิ ข้าไม่ต้องการให้พวกเจ้าทะเลาะกัน เพราะที่ดินของข้าอีกแล้ว คำพูดนี้ทำให้ลูกสะใภ้ทั้งสามคนช็อกและนิ่งไป พวกเธอไม่เคยคิดว่าลุงพรจะตัดสินใจเช่นนี้ ความโลภที่เคยครอบงำในใจก็หายวับไปทันที เหลือเพียงความรู้สึกเสียใจที่เห็นแก่ตัวทำลายทุกสิ่งที่พวกเธอหวังไว้ อารีน้ำตาคลอ ขอโทษด้วยความเสียใจ ส่วนนิดกับดาวต่างก็สำนึกผิดเช่นกัน ขอโทษป้าชื่นกับลุงพรเช่นกัน ทั้งสามคนเข้าใจในความผิดพลาดของตัวเอง ลุงพรกับป้าชื่น อยู่ด้วยกันแล้วก็โอบกอดกันแน่น พวกเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยให้ความโลภทำลายความสงบสุขในชีวิตของพวกเขาอีกต่อไป หลังจากที่ลุงพรและป้าชื่นตัดสินใจขายที่ดินและบริจาคเงินทั้งหมดให้มูลนิธิ ความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่ชีวิตของพวกเขาอีกครั้ง บ้านสวนที่เคยเต็มไปด้วยความหวัง ว่าจะเป็นมรดกตกทอดสู่รุ่นลูกก็ถูกเปลี่ยนเป็นบทเรียนสำคัญที่ทั้งครอบครัวจะจดจำไปชั่วชีวิต ลุงพรกับป้าชื่นกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางธรรมชาติและสิ่งที่พวกเขารักโดยไม่สนใจเรื่องทรัพย์สินเงินทองอีกต่อไป พวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตที่เหลือกับการทำสิ่งที่พวกเขามีความสุขอย่างแท้จริง เช่นปลูกต้นไม้ปลูกผักเล็กๆน้อยๆรอบบ้าน รู้สึกถึงความสงบสุขอย่างแท้จริง วันหนึ่งลูกสะใภ้ทั้งสามก็เดินทางมาหาป้าชื่นและลุงพรอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเธอมาโดยไม่มีความโลภหรือเจตนาที่ซ่อนเร้นในใจอีกแล้ว พวกเธอมาพร้อมกับความสำนึกผิดและพร้อมจะขอโทษด้วยใจจริง อารีเป็นคนแรกที่พูดขึ้น ขอโทษพ่อกับแม่ตามด้วยนิดและดาวที่พูดด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้น ป้าชื่นมองดูลูกสะใภ้ทั้งสามด้วยสายตาอบอุ่น เธอรู้สึกว่าความจริงใจและความสำนึกผิดในคำพูดของพวกเธอนั้น เป็นสิ่งที่เธอต้องการเห็นมาตลอด เธอยิ้มให้ลูกสะใภ้และกล่าวอย่างอ่อนโยน ข้าให้อภัยพวกเจ้า เพราะการให้อภัยคือสิ่งที่เราควรทำ ข้าเพียงแค่หวังว่าบทเรียนครั้งนี้จะทำให้พวกเจ้าเข้าใจถึงความโลภ ไม่เคยนำมาซึ่งความสุข ใช่ สิ่งสำคัญในชีวิต คือคนรอบตัว ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง เฮ้ย พวกเจ้าจำไว้ดีๆก็แล้วกันนะ ครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ลูกสะใภ้ทั้งสามก้มศีรษะยอมรับคำสอนของป้าชื่นและลุงพร ความรู้สึกขอบคุณและความรักซาบซึ้งในใจของพวกเธอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเธอให้คำมั่นสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และจะกลับมาดูแลป้าชื่นและลุงพรด้วยความรักและจริงใจ ไม่ใช่ความโลภเหมือนที่ผ่านมา หลังจากนั้นครอบครัวของเขาก็กลับมาสานสัมพันธ์รักใคร่อย่างแน่นแฟ้น ป้าชื่นและลุงพรก็ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่บ้านสวน ลูกสะใภ้ทั้งสามก็เริ่มเยี่ยมเยือน ช่วยงานในสวนบ่อยขึ้น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ความรักที่แท้จริงและความห่วงใยต่อป้าชื่นและลุงพร บทเรียนจากความโลภทำให้พวกเธอเข้าใจถึงคุณค่า การให้ และความจริงใจที่มีต่อคนในครอบครัว และนี่ที่ทำให้ครอบครัวของพวกเขากลับมามีความสุขและกลมเกลียวกันอีกครั้ง จบบริบูรณ์